ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมโอบกอด วันนี้ผมจะมาแนะนำ แผน Manager ขึ้นดาวดำนะครับ แผนจะเป็นไงไปดูกันเลยครับ และนี่คือหน้าตาของแผน Manager ขึ้นดาวดำซีซั่น8 ของผมนะครับ จะเป็น 4-3-3 นะครับ ตัวหน้าเป้าเนี่ยผมอยากให้เป็นตัวที่ หาช่องดีนะครับ มีค่ายิงตำแหน่งที่ดีนะครับ แล้วก็2ตัวด้านข้าง ยิงไกลได้ แล้วก็หาช่องดีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน 3 ตัว ตรงนี้ รวมถึง 2 ตัวนี้ด้วยนะครับ อยากให้ยิงไกลได้นะ ยิงไกลได้จะดีมากเลยนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวไปดูโค้ชที่ผมใส่ให้ นักเตะแต่ละตัวเลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาโค้ชที่ผมใส่ให้นักเตะนะครับ ก็จะเป็นแบบยิงไกลกระทิง ส่วนใหญ่จะเป็นยิงไกลกระทิงนะครับ ยิงไกลกระทิงเนาะ พวกนี้คือใส่ยิงไกลหมดเลยนะครับ แล้วก็ กองหลังก็จะเป็นงูนะครับ งู และนี่คือหน้าตาของเทคนิค แผนใหม่ของผมนะครับ ในซีซั่น8นี้นะ เล่นกว้างจะเป็นแค่1เลยนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าซีซั่นนี้ ต้องใช้กองหลังบีบหน่อยนะครับ ไม่งั้นเขาจะส่องไกลเราได้ง่ายๆเลยเนาะ ก็ แนวลึกเป็น10นะครับ กดดันต่อเนื่องเนาะ เกมรับนะครับ เกมบุกก็จะเป็นต่อบอลจะเป็นส่งไกลนะครับ เล่นแนวกว้างจะเป็น5 เล่นในกรอบเป็น5นะครับ จะเน้นแบบว่า ยิงไกลบ้าง แล้วก็เข้าไปเล่นในกรอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เตะมุมกับฟรีคิก3ที่ผมตั้งไว้เพราะว่าผมให้ความสำคัญกับฟรีคิก แล้วก็ลูกเตะมุมตรงที่ว่า เปิดเข้าไปแล้วก็โหม่งนะ ผมนั่งดูหลายทีแล้วมันก็โหม่งได้นะ หลายลูกจากลูกฟรีคิกแล้วก็เตะมุมนะครับ ส่วนรูปแบบทีมก็จะเป็นทุกคนบุกนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับ อันนี้เป็นเทคนิคของนักเตะแต่ละตัวนะครับ ส่วนท่านใดที่ใช้แผนนี้แล้วรู้สึกว่า ไม่ชนะหรือว่า ไม่เหมาะกับทีมของตัวเองนะครับ ลองไปใช้ แผนนี้ดูนะครับ แผนนี้ผมทำคลิปไว้แล้วนะ อยู่ในช่องนะครับผม2ตัวหน้าเป้าจะเป็นตัวที่ หาช่องดี ถ้าเป็นผมผมอาจจะเล่นแบบนี้นะครับ นี่ เป็นกองกลางที่หาช่องดีสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงไกลได้โหม่งบอลได้นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วนี่ก็เป็นโค้ชที่ผมเลือกใช้นะครับ ใน แผนตำแหน่ง 4-3-3 นะครับ จะเป็น เพิ่มความสามารถของโกลนะครับ แล้วก็ความแม่นยำในการยิงเนาะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลา Manager ครับ บางทีมันส่งไปแล้วมันยิงไม่โดนบ้าง หรือยิงช้าไปบ้าง หรือยิงเร็วไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเลยเลือกเป็นเพิ่มความแม่นยำในการยิงเนาะ ครับ เป็นโค้ชคนนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อเขาคืออะไร นะครับ แต่เป็นโค้ชคนนี้เนาะ และนี่คือหน้าตาของตั้งค่าตัวช่วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันช่วยอะไรใน Manager ไหม เพราะว่าผมไม่เคยสังเกตเลยจากจุดนี้นะครับ แต่ว่ามีหลายคนทักมาขอดูการตั้งค่านะครับ ก็นี่เลยนะครับ การตั้งค่าตัวช่วย เพราะว่าผมตั้งตรงนี้เพื่อที่จะเล่น เล่นเองนะครับ เล่น1-1เองนะครับ แต่ Manager ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเอามาให้ดูกันนะครับ เผื่อท่านใดอยากตั้งตามนะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันซีซั่นต่อไปครับผม สวัสดีครับ